ดอกงามแฮงบาด
ดอกเล็ก
โอ้อยู่ข้างไม้พอดี ยอดมันขึ้นใหม่
ได้ละนี่
นั่นเด้นั่นเด้อิหยังล่ะคือคือกบปะนั่น
ฮะ โอ้โห
เอากบอีหลีเอากบอีหลีแม่กิ๊กนั่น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 
จริงจริง
ปาดห่า
ปาด ปลาดุกก็มี
ปลาดุกก็มีครับผมบาดปลาดุกเอเอนะปลาดุก
ปาด สองหกหัวไก่ที่มันแปดลูก อู้หลายแฮะ
อุ้ยหลายหลายหลายครับผม
เดินเต็มตุ่มอยู่นะปลากังกับตัวใหญ่
พูดนะ อืม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าวันนี้พอกันเสาร์วันที่สิบหกเนาะ
แม่นครับผม
สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าวันนี้พอกันบรรยากาศหนาวๆจ้าพี่น้องหนาวแห้งหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ขี่รถมามากิ๊กใส่เสื้อแขนยาวสองโตด้วยจ้าพี่น้อง หนาวแห้ง <laughs> จ้าวันนี้แม่กิ๊กกับผ้า มายามมุ้งเนาะ
ครับผม
มุ้งใส่ไว้ใส่ไว้เมื่อวานนี่จ้า
ใส่ขามขึ้นครับผม
จ้า ที่เฮายามว่านเฮายามเอาตั้งแต่อันกระปูกับปลาเนาะบ่ได้เอาตุ่มเมื่อจ้ะพี่น้องใส่รอบเดียว
แม่นครับ
ได้ยามสองเทื่อจ้ะพี่น้อง กะ ก่อนสิไปยามหมูเฮาก็มาแวะเบิ่งเห็ดก่อนเนาะ
แม่นครับผมมาเบิ่งเห็ดกอคือเก่าล่ะครับผมช่วงนี้ก็สิหลงเหลือแต่เห็ดกอครับเห็ดแดงหนาล่ะครับผมแต่ว่ามื้อนี้ก็จักสิไปฮอดไสครับผม
สิพา สิพาแวะเบิ่งเห็ดกับบ่ฮู้ว่าสิได้สิมานบ่เนาะ
แม่นครับผม
ไปกันเลยจ้าไปลุ้นกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าว่าสิได้สิมานหยังแน่จ้าไปจ้า
ครับผม มื้อนี้ก็มาป่าเก่าล่ะครับผมป่าหนองเม็กคือเก่าครับผมตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับผมไปครับผม เอาครับผมเริ่มต้นเข้ามาครับพอแล้วครับผม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ก่อนสิไปยามตุ่มที่ใส่ไว้ขามขึ้นนะครับผม
มาแวะเบิ่งเห็ดก่อนเนาะ
มาแวะเบิ่งเห็ดก่อนครับผมนี
พี่น้องพอ่กันอากาศหนาว
พอกันกับบรรยากาศแบบ
หนาวหน่อยเนาะ
หนาวสุดขั้ว
เมื่อกี้ใส่เสื้อแขนยาวสองตัวพี่น้อง
หนาวหลายเนาะ
จ้ะอีกดอกนึงอ่ะ
สวยๆมากก็สิได้ถอดออกบ่จักครับ
มีอีกดอกไหม
ดอกกำลังพอดีเนาะ
นี่จ้ะ จ้ะ สองดอกแรกแหกมัน
เอาของกี้ท่าใครออกเนาะ
บ่ออกก็ได้ดอก เดี๋ยวจังเอาออกเด้อเมื่อกี้ก็สิกินทำลายหลักฐาน ดอกนี้เป็นจังไดโดนหยังนี่
คือหลมเนาะ
แม่นโดนลมตั้งแต่
โหดมาก่อนอีกบ่
สงสัยโดนคนมาก่อน อีกจ้ะ ออกเรื่อยๆอยู่เด้ออ่ะนี่
เนาะ
มีสีถอดปีใหม่
<laughs> ยังคือกองกันเยอะบัดนี้
โดน
โอ้ย
เมื่อกี้บ่เห็นน้องหัน
บ่
จ้า
ดอกงามแฮงบาด
ดอกเล็กของพ่อกิ๊กจ้ะ งามอยู่ตัวละไอ้
ทำแต่เห็นครับผม
จ้ะ เอาเขาพอแล้วเขาก็เอาละ เอาเอาเขาก็ได้เขาบ่เอาก็บ่ได้ ติดกันจ้ะ แฝดคู่เล็กใหญ่ อีกจ้ะ
โอ้อยู่ข้างใหม่พอดีครับผม
อึ๊บ ขาโดน
ขาแม่กินเลยเนาะ
ขาโดนซิมไปหน่อยจ้ะยังสวยคือเก่าจ้ะ สีเขียวก็มีจ้า
เห็ดหลังเขียวครับผมโอ้ยังดอกงามอยู่ครับ
แม่นแข็งเกเด
บันสิพาลงยามตุ่มเด้อครับผม
จะขึ้นยาถอดไว้
แม่นครับผมเปลี่ยนสุด
ถอดตัวนึงพี่น้อง
<laughs>
มันใส่หลายตัวแล้วก็หนักเนาะ
แม่น ไปครับผมลงไปเบิ่งตุ่มครับผม แต่ระยะทางเห็นเห็ดก็สิได้เก็บเห็ดแหละครับผมนำลองห้องบ่เทื่อมี ไปครับไปเบิ่งตุ่มน้ำครับผม
ทางยางลุงพยายามตุ่มเห็นดอกนาง
<laughs> กำลังสิลงพยายามตุ่มเห็นเห็ด
อุ้ย ก็งามแต่ไอ้
เห็ดมันปูใหญ่เนาะ
จ้ะ
เฮ้ย
โอ้ยดอกหน่อยให้ไอ้
โอ้ดอกหน่อย
เกิดใหม่
เอาไปได้ดอกคิกโปกไว้
ปกไว้เนาะ
หน่อยเพิ่นขึ้นมาอีกอยู่ตัวนี้ไม่กิ๊ก
นี่แหละไอ้ ไม่นี่นี่
ดอกนี่ใหญ่เติบด้วยนี่
งามผมใส่อีกดอกนึงที่ยังเห็นสอง
นั่นคือฟังนั่นฟัง เห็นบ่ อืมเพิ่นเกิดใหม่ขึ้นมาอีกอยู่ครับ
ขนาดหน้าหนาวเนาะ ผู้ขาหยาว ปาด
สองพุ่นเนาะอู้ขางามแฮง
ปาด ขาอวบแห้งจ้ะ ถ้ามันยามฝนเนาะ
นี่ครับลงมายามหลังแหลกครับผม โคงกับตาไป
เมื่อวานเราใส่ไปฟังนี่เนาะ
แม่นครับผมเปลี่ยนทางใส่
เดินทางใส่ไปไหนคือจังไหลลงเลิกกว่าเก่า ตุ่มว่าอยู่หมองเก่าได้ไอ้
แสดงว่า
ใส่ถึงๆโอ้ยลึกมาก
มีแนวเอาลงไป มีบ่มีหยังบ่ลุ้นครับผม อือตีนกแนก
นี่น้องแม่บ่ได้
อุ้ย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 
หยัง
โอ้ยปูคือเก่าพูนสามพูนน่ะ
หมู่บ้านเนี่ยถือแปดตัวเนาะหลังเนี่ยเนาะ
แม่นครับว่างนี่ถือแปดบัดนี้เหลืออยู่สาม
สามจ้ะ
อืม
อุ้ยขาดอ้ายขาดบักไงเลย
ขาดบ่ยังตกลงไป
ขาด อีปูติ
บ่ เอา เอาได้อยู่บ่ โอ้คือเก่งแท้
<laughs>
โอ้ได้เสย
นี่
เอามา
โอ้ ต้องใส่โดนหลายบ่
เพิ่นกัดเนาะ
โอ้ปลาซิวเขาตัวใหญ่ได้
ปลาซิวเขาเขาเนาะนี่เนาะ
โอ้ตัวใหญ่ได้ปลาซิวเขา เอาคือยังสามคือเก่าในตุ่ม
สี่สิบสาม
แสดงว่ามีสีเนาะ
สี่สี่
เอากุ้งนำบ่นั่นเอากุ้งก็มี นั่นตัวกุ้งได้ไอ้
โอ้ นี่ครับผม
ปลาซิวเขาอีปูแล้วก็กุ้งเนาะ
ไหนล่ะ
นี่ดิ
ปูบ่ มากินห่ำ
ปูมากินห่ำที่เขาใส่หมองมาหวาน
โอ้ เออ
มันยับไปฝนดิ โอ้ยคือบ่อยากเสียแค่เนาะ หนาวเลยนะ
หนาวบ่บ่อยากลงน้ำแต่เช้าว่ะ
บ่อยากลงเลย
ย่างดีๆเด้คันได้อาบแฮ่งหนาวกว่าเก่าเด้ มีอยู่บ่
ปูอยู่
อ้าวรุ่นหลังนี้อีกครับผม มีบ่
อืม
นั่นดิปลาหยังน่ะ โอ้
ยืนแห้งเสือปลากังบ่
ปลากั้งปลากั้ง ก็แปดขาหนึ่งตัว
ปู จ้ะ
กุ้งก็มีอยู่เนาะ
อืม
ของบ่หลายแห้งครับผมบ่คือจุโดม
ปูเบิดตะหวานบ่ ปลาเบิดตะหวานบ่
อืม
<laughs> ปลาลังนี่เมื่อวานถึกหลายอยู่เด้จ้ะลังเป็นลังที่สองเลยเนาะ
เนาะ
อ่ะนี่กุ้ง
อืมน้ำบ่ค่อยหลายปานใดดอก
จ้ะ ทำหัวเบิดแต่เมื่อวานนี่ จ้ะ แต่หัวซัก
มีบ่
คือบ่เห็นหยัง
คือ มิดซีรีส์แท้
มีปูอยู่บ่จักหลาย
มีบ่
ยังว่า บ่มีนั่นเด้
เอ้าปูหนึ่งตัวเอ้า
หนึ่งเต็ม
หนึ่งแต้มครับผมเก็บสะสมไปครับ
กับกุ้งมีกุ้งเล็กๆน้อยๆด้วยไอ้นั่น
เออ
โอ้ยคืองามบ่ลง อืมแข็งบ่ อ้าวกุ้งฝอยหลายตัวอยู่เลย ปูขามขึ้นนึกว่าสิโผล่ใส่ใหญ่บ่ทันโผล่อยู่ เบิดตะวันบ่
บ่เบิดดอก
จ้ะ
มีบ่หลัง
โอ้นี่ปูอยู่
ปูถือคู่หลังหลังละตัวสองตัวยังไงเนาะ
อยู่ หัวไหม เมื่อกี้ก็สิหัวซัก
เห็นตัวหนึ่ง สองสองเมื่อกี้สั้นลงมา สองตัวครับผมนาน
สองเนาะ สองแต้ม
เอาสองแต้ม เอาเอาเอา
ตั้งหากใหม่เด้อ
ยากยากเนาะคู่คะ หาได้แต่สิลมพี่น้อง <laughs>
จ้ะ
อีกหลังครับผม
คือมีแต่ไอ้มีบ่
จังหวะมีซีรีอยู่ เพิ่นหนาวบ่เพิ่นบ่ติง
เป็นบ่ปิงหรือเป็นบ่มี
นั่นเด้นั่นเด้อีหยังคือคือกบปะหนึ่ง
ฮะ
เอากบอีหลี
อุ้ย
เอากบอีหลีเมื่อกี้นั่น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 ครับผม
จริงจริงจริงๆเอาหมานอยู่จ้าหมานอยู่
โอ้
หมานบักเอฟเอฟจ้ะพี่น้อง
นี่นี่นี่ครับผมเอา อืม
ของแซ่บ
ได้หนึ่งตัวเอฟซ้ำกันกับตัวมันนั้นเนาะ
อืมหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มครับผม
หลังนี่เห็นอีปูหลายตัวหน่อยเนาะ
แม่แม่ไปเห็นเป็นเพิ่นมากออยู่หลังหมุงครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าแน่เห็นหา
อืม อ่าคนครับผม
เอาขึ้นมาก็สิมีแต่โต
เมื่อคืนเอาไปเฮ็ดตำระแว่เนาะ
อ่อม
อ่อม โอ้หลายตัวเด้อครับผม พุ่นครับผม
ห้าหกอยู่แล้วค่ะ
หาหกตัวเนาะเมื่อกี้
แม่นจ้ะ
แต่ว่าทางอยากโคกแน่ครับผม สั่นลงสั่นลง
ฮะ
พูนอุ้ยปลากังกับตัวใหญ่
ยังแน่ มันเป็นหกหกไก่ที่มันแปดคือ อู้หลายแฮะ
อุ้ยหลายหลายหลายครับผม
เดินเต็มตุ่มอยู่พุ่นน่ะปลากังกับตัวใหญ่
พูดนะ อืม
อืม จะได้ใส่ของอันนั้นเด้ นี่ยังเนาะ เนาะ
พูดครับผมหลายตัวครับผม
มันสิบ่ เจ็ดแปดตัวคือเก่าบ่
<laughs> หลังแน่นอนเอง พลิกไปตั้งคนนี้
ทางนี้บ่
จ้า
นี่จ้ะ เพิ่นมีวังหินเนาะไอ้เนาะ
อืม แม่นเพิ่นมีหิน พุ่นน่ะหลายตัวครับผมหลังนี่สุดยอดเลย พูด พูด พูดขอกัน
ตัวนี้ขวาง
เขาท่าเขาท่าครับผม
ขวาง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 
เห็นอยู่ไหมกิ๊ก ที่มัน ไอ้แปดขาคือเก่าแหละ นี่นี่ เห็นตัวหนึ่งก็สิมีหลายกว่านั้นอยู่บ่ ยังไง
โอ้
โอ้เห็นตัวเดียวสี่ไม่กี่บาท
พี่อีหลี
สี่สี่สี่ตัว ผลครับผมโอ้ย
ใช่เด้อ
ใส่งามๆนี่คือเก่า ปลาบ่ค่อยมีใส่กระติกก็ได้แม่กิ๊ก
ก็บ่ค่อยมีปลา
บ่ค่อยมีปลาครับผม หัวนี่
เน้นปูเน้นๆเนาะ
ลองตัวนี้ครับผมปูเน้นๆยังไงครับ ใส่บิ๊กๆกันนี่ ครับผมใส่บิ๊กๆอืม
โอ้ย ปูคือเก่าไอ้
คืออยู่
ตันทางไอ้มัน มองว่า
เอ้ามือมองว่างได้ปกติ พี่จักตัวคือเห็นหน่อยๆ
เห็นตัวหนึ่ง อู้ หมดตัวหนึ่งได้ไอ้
บ่ตัวหนึ่งบ่เพิ่นลงอุ้ย
อ๋อ หมอ
พูดน่ะสามงามๆเมื่อกี้
สามใส่ยังไง
ใส่ใหญ่ๆครับผม
สี่บ่ สี่ไอ้
จังว่าสี่บ่
สี่
อื้อเบิ่งบ่คักเนาะเพราะเพิ่น
ใส่ใหญ่นั่นสามให้ใส่
เอิดเบิ่งเนี่ยครับ
รุดลงมาอีก เห็นไหม
เบิ่งเนี่ยครับเบิ่งเนี่ย โอ้ย เขาท่าแล้ว บ่ผิดหวังอีกแล้วครับมื้อนี้
ผิดหวัง
อืม
เมื่อวานเราก็เฮ็ดกินอยู่เนาะก็แบ่งไว้ นอกไว้นำค่ะพี่น้องไปให้พี่ให้น้องมาปีใหม่เนาะ
แม่นครับ
หากินยากอยู่จ้ะยามนั้น ปาดคือบ่ลง
โอ้มันก็กึ่งกามแล้วเมื่อกี้
กึ่งกลางซื่อๆมันมาหนีบคนก็อยู่
แต่เจ้าต้องพี่ออก บ่มีตั้ง
เพราะว่าออกเทื่อละ หลายโตเนาะ เพิ่นบ่ออกเทื่อละโตเด้
คนตัวใหญ่เด้มันมีแต่ตัวมันหมาดเด้
ตัวมันมาแล้วหนีบกันไว้เลยนี่แต่ว่า
พูดแดงกินครึ่งเลยเหลืองๆนะมันแดง
เรื่องเอาห้วยบ่
เหลืองอือหุ่น ออกมาละสอง
นี่ดิตัว เอาบ่เห็นเพิ่น ตัวนี้พันอยู่แนวใดนี่
เด้
ตัวขาวเนาะตัวนี้บ่เหลือง
อาจสิเทศาเนี่ยครับผมบ่คือปลา
เออ
โอ
มัน้บ่อึดแนวกอเนาะ
แม่นครับ
โอ้
อุ้ยมีอีกเด้อกิ๊ก
เห็นอีกจ้ะ
เห็นอีกเห็นอีก ไต่ใหม่ระวังเด้อ
โตนี่
โดดกบเด้อนะ
เห็นโตนี่สาม หนึ่งสองสามเนี่ยเห็นสามนะคะแต่ว่าเอาขึ้นมาผมว่าสิจักโต
เราเห็นสามอยู่เทิงนี่ครับผม
สามสี่
สี่แล้ว เห็นสี่แล้ว สั่นลงมาคิดหน่อยเทิง ปาดหา
ปาด ปลาดุกก็มี
ปลาดุกก็มีครับผมบานปลาดุกเอเอนั่นปลาดุกออก
ปาด สองสี่หกเจ็ดโตได้ไอ้ว่าแม่นหาเลย
พูดครับ
เจ็ด
โอ้ยสั่นลงมาต่ำๆกันกัน
เจ็ด
นั่นละกิ๊ก
เจ็ดโตพี่น้อง
เออ พูดครับผม
โอนต้น
โอ้ยโอ้ย
ปลาดุกหนึ่งตัวหนึ่งแต้ม ไปทางไหนเส้นนี้บ่
ที่หันนะ
โอ้อาย เห็นบ่เขาบ่ใส่ถุงใหญ่
อยากเป็นออกป่ะ
แม่น
นี่ครับผม ครับ
เที่ย
กลายเครื่องตีขึ้นมาจนที่เต็ม
โอ้ยสิเต็ม
ที่เต็มตีเลยพี่น้อง สุดยอดแห่ง
สุดยอดวางปู ปู
เจอว่างปู
ปูขนปูขน
เมื่อวานก็ได้หลาย เออสวยงาม
มีอยู่มีอยู่
มีดบ่
มี
มีอยู่บ่
มี
เออบ่ผ่าจากหลังคันนี้
เห็นอยู่
ครับผม เหลือเหลือเหลืออู้ สาม โอ้สองตัวประกังตัวหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เอามันงามอยู่ครับผม
กลางหนึ่ง ปูสอง
โอ้โอ้เดี๋ยวมันขึ้นได้เลยดิ เอาว่างไว้หันแล้วกิ๊ก
คิดว่ามันลึกบ่
บ่เลิกกันได้ดอก บ่ท่วมหัวดอก
รวมได้อ้าย
ท่วมหยัง
รวมหัวอยู่หัวหนึ่ง
หัวหนึ่งบ่
หัวแม่เท้า อุ้ยเห็นอยู่อ้ายเห็นอยู่เห็นอยู่
อ้าวรุ่นหลังเห็นอยู่บ่
เห็น
นั่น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 อุ้ย
นั่นน่ะ อุ้ย
ใส่งามๆสอง
น้ำตื้นๆน้ำตื้นๆ
หุ่นตัวหนึ่งทั้งไม่กี่คน
สองเนาะ บ่
ไต่ไปทั้งคน
เอ้ย สองหรือสามแต่ปลากันนี่
อ่า
จ้ะ
ไป
โอเค
ลำห้วยหน่อยๆครับผมมาใส่ ถือว่าโอเค
เอามาสิ
บ่ผิด หวังครับผมแต่ละหลังถือเมื่อทุกหลังครับผม
ทุกหลังเนาะ
หลังละหกก็มีเจ็ดก็มีครับผมหลังละโตสองโต
เจ็ด
อ่าเติมกันไป พูด หลายเติบแล้วครับ เกือบเต็มติกแล้วครับ
อย่าหยุมติล่ะอย่าหยุม ออกทางขวาง เอ้ย ออกไป
โอ้หมูจะขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวหยุมอันตุ่มไว้ที่ละ
เดี๋ยวเอาตัวลงมาเลย
จ้ะ
ตัวนี้หลังหนึ่งครับผม จังได
นี่ค่ะ
เอามีดอีกบ่
เห็นอยู่
เนี่ย
<laughs> เนี่ยเห็นอยู่นะ น้ำเพิ่นบ่อันบ่เนี่ยเขาก็แนมเนี่ย มันเถิงนี่ใครเขียด
จักตัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ สองใหญ่ๆสองสองเมื่อกี้ใหญ่ๆเลย
สามสอง สองตัวตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ จ้ะ ใส่มาตรฐาน
มาทัน
นี่จ้ะ
เฮ้ย นี่ครับใหญ่เด้อครับ
รูปหล่อกล้ามใหญ่
เพิ่นเริ่ม นิ่งแล้วเนาะ จังไดหลังนี่
เมื่อวานนี่เป็นหลังสุดท้าย
เมื่อวานนี้เฮ็ดเป็นหลังสุดท้ายครับผมเพราะว่ายาม รุ่นหมู่ครับอยู่นี่
มันยังอยู่เนาะ
มื้อนี้เป็นจั่งใดบัด
หลังนี้แล้วก็ยังอีกสองหลังมัน
แม่นครับเหลือสองหลังครับผมหลังนี้แล้ว
น้ำใสอยู่อันนี้เนี่ยบ่เห็น
เป็นจั่งใด บ่เห็นหยังบ่
แต่ว่านี่อยู่ดอกมันนองนางอยู่นี่ ดึงกันอยู่
โอ้ มีหยังปลาบ่
ปลากั้ง
โอ้ปลากั้งหนึ่งตัว
ตัวหนึ่งบ่ไอ้
ตัวหนึ่ง
กับปลาซิวเนาะสามตัว
แล้วปลาซิวกุ้งก็มีอยู่ห่างกุ้งตัวบ่ใหญ่
ว่าโอนตอนมานี่
มันนี้มีตัวเดียว
อันตอนเออเออเออนั่นก็
อันนั้นก็หัวบ่ อ้าว หลังหมานหลังบ่หมานแล้วครับผม
เมื่อวานหลังนี่แฟนรออยู่เลย
มื้อนี้
นี่บ่รอ
บ่ปานใดเนาะบ่ <laughs> ปลากั้งตัวหนึ่งครับผม เอาดีที่ได้ปูหลายครับผม
บ่บ่ทันหอดหลังสุดท้ายไอ้
เหลืออยู่สองเนาะ
หลัง หลังสุดท้ายของมื้อนี้อาจจะ
บ่แน่
มา
แน่ เอาลุ้นนำกันหลังสองหลังสุดท้ายครับผม จังได
แปดขาอยู่
มีอยู่บ่แปดขา โอ้บ่ผ่านจากหลังอีหลีครับผม
ว่ามันเป็ดขาเนี่ยนะมันบ่แม่น
จักโต
บ่แม่นบ่
อุ้ยแม่นแม่น
ดี
พู้นสองปลาอีหยังนั่น
สอง ไอ้ ปลาซิว
ปลาซิวกุ้ง
ปลาซิวกับกุ้ง
โอ้ โอเคอยู่ครับผม
แต่ว่าหลังนั้นที่มีกีดีหลังสุดท้าย
หลังสุดท้ายอยู่พุ่นบ่
ยานบ่รออยู่ผู้กิ่ง
<laughs> กุ้งก็บ่หลายดอกเนาะ
ก็หลายเติบหลายโตเติบอยู่ สิบกว่า
เอาเน้นเน้นปูอีกคือเก่าครับ เน้นปู ปลาก็บ่หลายดอกครับเอาใส่กันไปเลยครับผม
ปลาบ่หลายนั่น
นั่นว่าเพิ่นบ่หลายเพิ่นโดดมาสู้เลยเนาะ
นี่
ไอ้กัง ดุนหลังสุดท้ายครับผม พูนหลังสุดท้ายครับผม
หาหมองลงพี่น้อง
หลังสุดท้ายครับผมนี่
ใส่ คือบ่เห็นหยังเลย
บ่เห็นหยังเลยบ่
บ่โอ้
คือติงอยู่ ตุ่มติงติงอยู่
ลงไปติ
มันมีไอ้แปดขาโอ้ยหลังตุ่มขาด
ขาดใจหลาย
ขาดที่เทิงอันเนี้ย เอาเอาขึ้นมากิ๊ก โอ้ยสองตัวงามอยู่ครับผม
สองอยู่ตัวละไอ้
สองสองครับผม
แต่ว่าหลังตุ่มปุ๊บคือขาดใหญ่แท้
ขาดใหญ่พี่ได้
จะพอปลาออกเบิด
เออ ไม่กิ๊กย่างไปพุ่นเลยก็ได้ แม่นสองตัวงามอยู่ครับกุ้งโอปลาไอ้ปูครับผม
แปดเดือนก็ถือเยอะตาย
<laughs> อ่ะ
คนละถังเลยพี่น้อง
พาอวยกลับเลยเด้อครับผมบัด อ่ะไม่กิ๊กขึ้นฟังผมเพราะกิ๊กสิไปฟังพี่ มาบัด เอามาชมดูสิ สองตัวงามบ่
งามอยู่
โอ้งามอยู่ครับผม
ทำกันเลย
ซ้ำกันเลยเนาะ
มีกุ้งอยู่นี่ อึ๊บ อืม โอ้โอ้โอ้ เตรียมตีกเนาะ นั่นนั่นนั่น
ปิดไม่คิดปิด
นั่นนั่น
อ้าวครับผม สิพากลับบาทเลยเด้อครับผมมาเบิ่งผลงานรอบเสาร์นี่ครับผม กับแม่กิ๊กครับผม นี่ครับผมนั่งยิ้มพบภูมิใจในผลงานนี้คือเก่าครับผมเสาร์นี้
ว่างปู
มาเจอวังปูอีกน้องกิ๊ก
ว่างปูว่างเก่าว่างเมื่อวานนะจ๊ะพี่น้อง ใส่รอบเดียวยามสองรอบจ้ะพี่น้อง
เต็มที่คุณเด้อครับ
มาสุดๆปลาบ่หลายปานไหนเนาะ
แม่นครับผม
อาจจะได้มกหนึ่งจ้ะพี่น้องปลาอยู่ข้างล่างพุ่นละจ้ะทั้งปลากังปลาซิวกุ้งก็มี หน่อยหนึ่งจ้ะ บ่ได้แยกออก แต่ว่าบ่หลายดอกจ้ะมันน่ะหลายเน้นๆคือปูเนาะ
นั่น แม่นครับผม
ปูเน้นๆจ้ะ
ปูเน้นๆครับผม
ส่วนผลงานเฮ็ดพี่น้อง เก็บน้ำฟังหวยเนี่ยเก็บมาเมื่อเช้าแว่เบิงเฮ็ดกอเนาะ
ครับผม
บ่พอแกงพี่น้องสิได้ป่นเนาะ
<laughs> ปิ่งตำแจ่วเหรอครับผมหลุดนี่
<laughs> แม่นจ้ะบ่พอแกงเลยจ้ะสิได้ป่นหนึ่งจ้ะ
อ่าครับผม สรุปว่าหมานอยู่ครับผมมื้อนี้
บ่แม่นหนา
เน้นๆปูครับผม
จ้ะ บ่แม่นหนาเฮ็ดเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
จ้าแต่ว่าปูนี่เฮามาสุดยอดเนาะ
ครับผมเปิดติ๊กบ่ได้แล้วครับผมยานเพิ่นออก
เป็นปู แม่นจ้ะเป็นปูภูเขาเนาะจ้ะ จ้ะสำหรับผลงานคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องเป็นคลิปของวันที่สิบหกเด้อจ้ะพี่น้อง สิบหกธันวาคมสอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอะขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอะฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้าไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ล่ะครับผม สิบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศหรือ สปป.ก็ขอบพระคุณหลายๆครับผม
อากาศหนาวๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
กลับบ้าน ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ